สวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับ ใน ช่วงหน้าฝนนะครับ การปลูกผักที่จะ มาทำประกอบอาหารนะครับ เป็นเครื่องเคียงต่างๆนะครับ เช่นผักหอม ผักชีจีนนะครับ ชีลาวอะไรต่างๆ นั้นก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากนะครับ เนื่องจากเมื่อฝนตกลงมาใบผักพวกนี้ก็จะเหลืองแล้วก็เหี่ยวเฉานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเดวินาก็ มีผักในธรรมชาติชนิดหนึ่งนะครับ ที่ จะขอแนะนำกับเพื่อนๆนะครับ ว่าผักชนิดนี้ก็น่าปลูกและอีกอย่างเดี๋ยวนี้ในธรรมชาติก็เริ่มลดน้อยถอยลงไป มากแล้วนะครับ เดี๋ยวนาก็พยายาม ที่จะขยายพันธุ์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ เริ่มปลูก ผักชนิดนี้นะครับ ส่วนจะเป็นผักอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันครับ หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแลงคำลงมาครับ ผักที่นั้นก็คือผักกระแยงนั่นเองนะครับ ก็คือผัก ขยงในภาษาภาคกลางนะครับ ก็เป็นที่ชื่นชอบของ คนที่ชอบอ่อมกบนะครับ ก็เป็น ผักชนิด เดียวนะครับ ที่ เป็นเอกลักษณ์ของการอ่อมกบนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะอ่อมเฉพาะกบนะครับ พวกปลานะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ หมกปลาอ่อมปลาอย่างนี้นะครับ ก็ สามารถที่จะใช้ผักชนิดนี้เป็นเครื่องเคียงนะครับ ก็ในธรรมชาติตอนนี้ก็ เริ่มที่จะลดน้อยถอยลงไปมากนะครับ ก็ นินาก็มองเห็นว่าน่าจะนำมาปลูกนะครับ ในส่วนที่ อยู่ในตลาดนะครับ ก็จะเป็นผักกระแยง ก็แต่ก็เป็นผักกระแยงที่ชนิดที่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นผักกระแยงฟาร์มนะครับ ก็ไม่เหมือน กับผักกระแยงที่เป็น อยู่กับทุ่งนานะครับ ตัวนั้นจะอวบๆแต่กลิ่นก็ไม่แรงเท่าพวกนี้นะครับ สำหรับ หลายคนนะครับที่ ได้เห็นผักชนิดนี้ก็จะนึกถึงการออมกบนะครับ ก็คิดถึง บ้านทันทีนะครับ ก็เนื่องจาก ผักชนิดนี้ก็คือ เป็นผักที่มีเอกลักษณ์ ของทุ่งนาครับของทุ่งนานะครับ ก็ ในอนาคตนะครับ ก็คิดว่าคงจะนำใส่กระถางนะครับ พวกนี้ ตอนนี้ก็เริ่มขยายพันธุ์ แล้วก็เตรียมตัวที่ขยายให้เยอะๆนะครับ สำหรับผักกระแยง ผักขยงนะครับ หลายหลายชนิดนะครับ ผักที่เริ่มที่จะหายากแล้วในธรรมชาตินะครับ ก็ไม่ใช่เฉพาะชนิดนี้ชนิดเดียวนะครับแต่ที่นำมาให้ดูวันนี้ก็คือว่า ก็เห็นว่ามันสวยดีนะครับ แล้วก็ปลูกแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ ก็กำลังศึกษานะครับว่า เขาจะอยู่ได้ไหมถ้าไม่ใช่หน้าฝนนะครับ จะมีการเจริญเติบโตได้ไหมถ้านอกฤดูกาลนะครับ ก็กำลังศึกษาอยู่นะครับ หรือใส่กระถาง จะมีอายุ นานเท่าไหร่อะไรทำนองนี้นะครับนิวนาก็ เริ่มเล็งๆผักชนิดนี้นะครับ เนื่องจากตอนนี้ก็เดินไปตามทุ่งนาก็ไม่ค่อยได้เจอแล้วนะครับ ในเรื่องของผักกะแงงนี้นะครับ ก็มีหลายชนิดวันหลังก็จะนำเสนอชนิดอื่นๆนะครับ ซึ่งเป็นผักพื้นบ้านนะครับ แล้วก็ บางอย่างก็เริ่มที่จะไม่มีนะครับ ก็ หายากขึ้นทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดวิทนาก็ ขอจบคลิปในเรื่องของการนำเสนอ ผักพื้นบ้านนะครับ ผักท้องทุ่งนะครับ ก็คือผักกะแยงตัวนี้เอง ก็ทำไว้อยู่ 2-3 จุดนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก็ ส่วนมากก็จะอยู่ในที่ชื้นนะครับ อันนี้ก็จะมี ปลูกหลายชนิดนะครับ ผักแพรวผักคาดผสมอยู่นะครับ ก็ อันนี้ก็อย่างน้อยๆก็คือเป็นหลักประกันว่า ในหน้าฝนเนื่องจากปลูกผัก ที่เป็นพวกผักหอมไม่ได้ก็ปลูกผักพื้นบ้านชนิดนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชม ช่องของเดวิทนาสร้างป่ามาโดยตลอดนะครับ ก็มีอะไรก็นำเสนอออกไปนะครับ เนื่องจาก ช่วงนี้ผลงานต่างๆก็ไม่ค่อยมีนะครับ เนื่องจาก ช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่าง การ แต่งสวนนะครับ มีอะไรก็ปลูก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ยังไม่ถึง เวลาที่จะปลูกผักนะครับ เนื่องจากฝนยังชุกอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ